สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาแนะนำ ไม้อ้วนนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่น่าจะคลิปของวันที่ 30 พฤษภาคมนะ 67 ยักษ์บ้านวัดต้นนี้เป็นรุ่นลูกนะครับ ขายไม่ออก <laughs> ก็เลยจะเอามาเลาะกิ่งนะครับ ทีนี้มาเลาะเขาเรียกว่า มาจัดแต่งนะครับ ว่าเราจะเอาไม้แบบนี้ ไปทำในลักษณะใด นะ เอาไปแต่งให้มันสวยงามแบบไหน เดี๋ยวแต่งเสร็จ จะเอามาให้ชมนะครับเดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้าลูกของยักษ์บ้านวัดนี้นะที่ กิ่งสาขานะครับ กิ่งเล็กกิ่งย่อย รกรุงรัง ผมก็ได้ทำการตัดออกนะครับ ปาดเลย เมื่อเราตัดแล้ว อันนี้สไตล์ผมนะครับ ตัดปุ๊บผมจะต้องล้างนะครับ ฉีดน้ำล้างยางถูให้ออก เพราะว่าส่วนมากยางมันเหนียวมันติด ถ้ามันนำเชื้อราเข้าไป มันจะนาน มันจะเสี่ยงเน่า แต่ถ้าไม่มียางแบบนี้ มันไม่ค่อยมีอะไรจะเกาะ ถ้าไม่ใช่ ฤดูฝนนะครับ เขาก็จะแห้งไว ถูกแดดถูกอะไรประมาณเนี้ย แดดอ่อนๆเขาก็จะแห้ง แต่ว่าถ้าเซฟเขาหน่อย ผมก็จะใช้ซีเมนต์ในสูตรของผมนะครับ ผมก็จะทาเลยชนิดกันเชื้อราราดำก็จะไม่มีแค่นั้นจบนะครับ กิ่งเหมือนกันรากเหมือนกัน ผมจะใช้แบบนี้ สรุปแล้วเจ้าต้นนี้นะครับ กลายเป็น ไม้ทรงอ้วนที่มี5เสานะ เห็นไหม มีเมนตรงกลาง มีกิ่งสาขา 4ด้าน อันเนี้ยมันเคยเป็นรากที่มันไม่จำเป็นผมก็เคยเลาะออกไปรอบหนึ่งนะครับ ผมเจตนาตั้งใจจะทำให้เป็นไม้อ้วนนั่นแหละ ทีนี้ เราก็มาดูรากของเขานะครับ เจตนารากทำแบบนี้ก็คือ เส้นไหนที่มันจะงอเข้าไปในลำต้นแล้วก็งัดออกมานะครับ ดึงออกมาแค่นั้นเองนะครับ ให้มันรอบๆรับรองวันข้างหน้า รากพวกนี้ เส้นใหญ่แน่นอนนะครับ เส้นใหญ่แล้วก็เวลาปลูกก็ใช้อะไรค้ำแล้วก็ ยกตุ้มได้เลย เรียงจัดปลายมันไม่ตรงกันก็ มีดมาไล่ตัดปุ๊บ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  แค่นั้นนะครับ เราก็จะได้ ไม้อ้วนทรงถังเบียร์ไว้ดู นี่เห็นไหม เวลาปลูกก็ยกตุ้มขึ้นอีก วางอีกยกอีกยกอีก มันสบายนะครับ ถ้าเป็นสไตล์ผมผมทำแบบนั้น ทีนี้เมื่อเราได้ทั้งทรงของกิ่งแล้วก็ รากมาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มา รอลุ้นดอกอีกครั้งหนึ่ง ว่า เจ้าเนี่ยดอกเขาจะเหมือนแม่ไหม ดอกเขาจะเป็นลักษณะดอกใหญ่ ดอกก้อน ดอกกลมตะกร้อไหม ตะกร้อไหม อันนั้นนะครับมาดูอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากมันเป็นไม้ขึ้นมาใหม่ ผมก็ยังไม่ได้สังเกตดูดอกเขานะครับ ถ้าดอกเขาดีดอกเขาสวยนั่นคือเต็มฟอร์มแน่ อ้วนๆกลมๆเหมือนโอ่งมังกรนะครับแล้วก็ มีรากลีลา รอบๆโอ้ สวยนะครับดูยังไงก็ดูไม่เบื่อ อ้วนๆแบบนี้นะ แต่ถ้าดอกเขาไม่เป็นแบบนั้นทีนี้ทำอย่างไรครับ ผมก็จะเสียบนะครับผมอาจจะเสียบปุ๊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 บอาจจะเป็น ราชินีชุดแดงก็ได้ หรือจะเป็นไม้ดอกดกของผมก็ได้ หรือจะเป็นเพชรกรุงเก่าก็ได้ หรือจะเอาไม้สีสวยๆประเภทแดงดาวเอกมงคลมาเสียบ ได้หมดนะครับเพราะโครงสร้างเขาได้แล้วรากเขารอบ ดอกออกมาหรือจะเป็นดอกขาวก็ได้นะครับเต็มปุ๊บ นึกดูเอานะอันนี้คือวิธีการสร้างไม้ในสไตล์ของผมนะ ก็ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ